สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live@G นะครับ บ้านหลังใหญ่คนรักดนตรีครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับ
ครับ
วันนี้ก็ VJ พลครับผม
สวัสดีครับนอครับ
นะครับตะกี้ก็แจงมันด้วยบรรยากาศแบบชิลๆ
นั่นน่ะสิ
จริงๆมัน inspiration มาจากเพลงของศิลปินใหม่ท่านหนึ่งที่จะมาในรายการวันนี้ด้วยพี่
ไม่รู้ว่าผมขึ้นพลขึ้นผมก็ตาม
นั่นไง
แล้วเริ่มมาจากอะไร อธิบายสักนิดนึง
เริ่มมาจากคือได้ฟังตอนที่เขา test เสียงในห้องเพลงเพลงหนึ่งกับศิลปินที่จะมาในวันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้มันมีความสวิงมันมีความ
ครับ อืม อ่า อืมเนิร์ดเนิร์ดนิดนิด
เซ็กซี่บางอย่าง หนืดๆเอาประมาณนี้แล้วกันพี่แล้วก็
feeling ประมาณนี้
แจมกันนะครับผมเอาละครับมาถึงช่วง
ครับผม
MUSIC GURU วันนี้ก็มีคำถามจากน้องๆเข้ามาทาง Facebook ของเราเยอะมากพี่ ของพี่นอมีอ่านแล้ว
คือผมจะถามพี่พลครับคือผมซื้อกีตาร์โปร่งไฟฟ้า
ยังไงบ้างพี่ ครับ ครับ
มาตัวหนึ่งครับ ปัญหาคือเวลาเล่นอย่างเพลงเร็วๆ เสียงจะรัวจะสั่นจนฟังไม่รู้เรื่องครับว่าคอร์ดอะไรเป็นคอร์ดอะไร แต่พอเวลาเล่นแบบเก่า ฟังก็โอเคดีครับ พี่พอจะมีวิธีแนะนำหรือเปล่าครับ ขอบพระคุณอย่างสูง
คือถ้าเวลาเล่นเพลงเร็วแล้วรู้ มันฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยอันดับแรกคือโอเคเริ่มจากตัวเราก่อน strum กีตาร์โปร่งเพลงเร็วแล้วใช้น้ำหนักเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม อืมอืม
แบบตีแรงจะเกินที่
อืม
body กีตาร์จะรับได้หรือเปล่า
อืม
ถูกไหมฮะอันนี้น้องคือสังเกตง่ายๆคือลองตีมันแรงๆอ่ะเปล่าๆไม่ต้องออกอะไรเลยอ่ะแล้วฟังจากตัวมันว่า
อืม
มันไปถึงจุดไหน
อืม
มันเพราะไหมถ้ามันเลยจุดเพราะคุณก็ต้องลดน้ำหนักตัวเองลงมาให้มันพอดีกับกีตาร์สองก็คือคงเป็นเรื่องมอนิเตอร์
อืม อืม
ผมไม่รู้ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดที่เราเล่น
อืม
หรือผิดพลาดที่การ EQ มอนิเตอร์
บางทีก็มีสาเหตุที่ใช้สายด้วยนะผมเจอบ่อยกีตาร์โปร่งที่ใส่สายไฟฟ้า
โอ้โหอันนั้นแย่มาก
เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้มันเบลอ
เป็นไปได้นะ คนเคยเจอใช่ไหม
เคยเจอ
บ่อยมากจริงๆแล้วมันกีตาร์โปร่งมันก็มีสายกีตาร์โปร่งให้ใส่นะครับโอเคสายไฟฟ้าใส่มันอาจจะนิ่มกว่าแต่ผลคือมันอาจจะเบลอนี้ก็ได้เป็นสาเหตุใหญ่นะครับ
ใช่ สายกีตาร์โปร่ง ใช่ใช่โทนมันอาจจะไม่ใช่อันนี้ต้องลองเช็คเริ่มจากตัวเราก่อนแล้วกันนะครับผมไงก็ฝากไว้ด้วย
อืม มีไหมครับ
พี่นอจุงเบยครับ
นั่น
โหตอนนี้ในเนี้ยที่นอจุงเบยเพียบ พี่นอจุงเบยช่วยแชร์การ
เลิกไหม
tapping เบสหน่อยครับผมจับคู่5อะไรไม่ถูกเลยงงมากเริ่มฝึกยังไงดีครับ
ก็จริงๆ tapping เนี่ยเคยตอบไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วมัน
นะ
คือก่อนที่จะจิ้มลงไปเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะจิ้มตัวไหน
โน้ตไหน
ใช่เพราะว่าแต่ละสายเนี่ยมันก็ผิดช่องมันก็เพี้ยนได้ฮะ
มันก็จะฟังไม่เพราะ
เอาอย่างสมมติสายคีย์ C หรือคีย์ A minor เนี่ยจริงๆมันต้องมีทฤษฎีขั้นพื้นฐานก่อนนะอย่างสาย G เนี่ยมันมีตัวไหนที่เราเล่นได้ในคีย์ C ก็จะมีซอลลาทีโดเรมีฟาซอนเอาแค่นี้ก่อน
อืม ครับ
ก็โน้ตพวกนี้เราสามารถเล่นได้ส่วนวิธีการที่จะเล่นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าใช้นิ้วจิ้มลงไปในช่องไหนได้บ้าง
อ่า
ก็ได้หมดนะครับตั้งแต่ตรงนี้
อ่าอ่า
ส่วนเรื่องวิธีการว่าเราจะจิ้มยังไงเนี่ยอันนั้นมันต้องละเอียดกว่าการที่เราจะถามกันเร็วๆขนาดนี้ครับ
อ่าอ่า
คือแรกๆคือโครงสร้างมันก็ต้องรู้เรื่องทฤษฎีก่อนไม่งั้นเราก็จะจิ้มผิดช่องผิดคีย์เพี้ยนส่วนเรื่องนิ้วน้องจะสลับอะไรนิ้วไหนเนี่ยมันคืออยู่ที่เทคนิคส่วนตัว
อืม อ่า ถ้าสมมุติว่าจิ้มเป็นโน้ต135แล้วครับพี่
135นั้นก็เอา spell chord มาเลย
อ่า
เช่นสมมติคอร์ด C มีตัวอะไรมั่งมี C E G 3 ตัวเราก็หาเลย C อยู่นี่
อ่าใช่ครับ โดมีซอน
E อยู่นี่ G สายเปิดสมมติ
ครับ
C
อ่า อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างเลยง่ายๆเลยโดมีซอน135 ง่ายๆเลย
ใช่ อันนี้คือมันข้ามทฤษฎีดนตรีพื้นฐานไม่ได้อันนี้ต้องไปเรียนรู้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าน้องจะเล่นลักษณะเนี้ย
อืม ครับ
ต้องเรียนรู้นิดหนึ่งว่าใช้โน้ตตัวไหนได้บ้าง
อ่า
ถ้าจะใช้แต่งเพลงนะครับส่วนเรื่องความเหมาะสมอยู่ที่ taste
อ่า
ว่าใครจะเล่นอะไรแบบ
ตรงไหนตรงไหนโอเคอันนี้มาถามพี่นอ
ครับ
ผมตีคอร์ดไม่ค่อยได้ครับ กับผมจับคอร์ดทาบไม่ค่อยได้ครับมีทางไหนให้ฝึกไวบ้างไม่มีเลยครับน้องครับ
คอร์ดทาบเนี่ยเจอแรกๆก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
พี่บอก มากเลยอันนี้แสดงว่าน้องต้องเป็นคนที่ต้องฝึกเพิ่งหัดเล่นกีตาร์
ทุกคน เพิ่งหัดเริ่มเล่น
ถึงจับคอร์ดทาบไม่ได้
จริงๆแล้วเล่นบ่อยๆมันจะได้เองเพราะว่าพอเล่นถึงขั้นนึงเนี่ยอย่างดูพลเล่นหรือดูคนที่เล่นกีตาร์มาระยะนึงเนี่ยเขาไม่ได้กดแรงเท่าไหร่นะแต่มันรู้มุม
ใช่ ใช่รู้เหลี่ยม
ก็กดใช่รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมนั่นแหละ
รู้เหลี่ยมคือน้องๆครับวันหนึ่งวันแรกที่ผมจับกีตาร์โปร่งเนี่ยเล่นเนี่ยผมก็จับคอร์ดทาบไม่ได้
อืม
แล้วก็พยายามจับมันทุกวันจับแล้วบอดอะ
อืม
บอดเป็นอาทิตย์อะพี่
อืม
พอวันหนึ่งนะมันเจอล็อกมันนะปึ้ง ได้เลย
อืม
คือได้แบบเฮ้ยจับได้แล้วดีใจมากโหแต่ขอทาบอย่างเดียว
พอได้แล้วมันก็จะได้ มันจะได้ยาวเลยล่ะอืม
ได้ยาวรู้เหลี่ยมอะไรเงี้ยอันนี้ต้องบอกว่าให้จับมันทุกวันจับจนชินอ่ะแล้วเดี๋ยวมันได้เองไม่มีทางลัดครับ
ไม่มีทางลัดครับ พี่พลพี่นอครับระหว่าง Fender กับ Gibson กีตาร์ตัวไหนนิยมใช้อัดเสียงในห้องอัดมากกว่ากันครับและระหว่าง Fender Strat กับ
อืม
Fender Tele พี่พลกับพี่นอชอบเสียงหรือรูปทรงของตัวไหนมากกว่ากันครับขอบคุณมาก
ทั้ง Fender และ Gibson เนี่ย
ถามหน้าตอบนะ ถามหน้าตอบ
ทั้ง Fender และ Gibson เนี่ยเป็นกีตาร์ที่นิยมใช้ในห้องอัด standard อยู่แล้วพี่ซึ่งทั้งสองยี่ห้อเนี่ย
อืม
character ต่างกันโดยสิ้นเชิง
คือต้นตอของกีตาร์ Fender กับ Gibson เนี่ยแทบจะเป็นโมเดลของกีตาร์ยี่ห้ออื่นต่อละ
โอ้โหทั่วโลกเลยอ่ะ
ก็คือหลักๆจะแบ่งเป็น2อย่างคือ Fender กับ
อืม
Gibson ถ้าใครชอบสาย
อืม
ปิ๊งปิ๊งใสๆพ็อปหน่อยสามารถจะ flexible ได้คือบอกว่าใช้งานได้หลากหลายก็จะชอบ
กรุ้งกลิ้ง อ่า ครับ
Fender ถ้าดุดันหน่อยก็จะชอบ
Fender
Gibson
อ่า
อย่าง Tele เป็นไงครับ
Tele ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์พี่กลางกลางสิคือโทนเสียงกลางกลางเยอะหน่อย
อืม อืม
มีความเป็นคันทรีอยู่ในตัวเยอะในความรู้สึกผมนะ
อืม อืม
แล้วศิลปินที่ผมได้เสพงานเขาเข้าไปอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคันทรีเนี่ยก็จะยืนอยู่บนกีตาร์ Tele ซะเยอะ
อืม ครับ
มันมีเอกลักษณ์ที่ต่างจาก Strat โดยสิ้นเชิงเหมือนกัน
twang sound อะไรเงี้ยนะอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยความแบบ โบราณโบราณจากตัวเขาอะแต่ก็จะมี
อืม
Tele ที่อย่าง signature ของ John Five อย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นมือกีตาร์ของ มาริลินแมนสันอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็น Tele ที่ใส่ humbucking เข้าไปนะพี่
อืม
ของ EMG แล้วก็ใส่ถ่านด้วยเป็น active อันนั้นก็แรงมากเลย
อืม อืม
สายล็อกเลยแต่ใช้ Tele
ก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพของไม่ใช่ประเภทของงาน
ไม่เห็นงาน
เพราะว่าจริงๆแล้วสองตระกูลเนี่ยทั้ง Fender และ Gibson เนี่ยเขาดีในระดับพอๆกันนะคนใช้ทั้งโลก
อืม
นอกจากนั้นแล้ว Gibson ยังแบ่งเป็นสายการผลิตกีตาร์มาด้วยนะจะมี
อ่า
Les Paul มี SG มี335มีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย Explorer อะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ Flying V อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเข้าไปในเว็บไซต์ของกีตาร์ต่างๆแล้วคุณก็ไปคลิกดูลองไปอ่านภาษาอังกฤษรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่อ่านไปเถอะแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มเข้าใจเอง
อืม อืม มันเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้หรอกครับว่าไหนดีกว่ากัน
ใช่
ต้องไปลองเลือกเองแล้วก็ใช้เอง
เพราะผมใช้อัดเสียงครับพี่นอเพลงหนึ่งเนี่ยผมใช้กีตาร์อย่างน้อยนี่3ตัวนะ
อืม
สมมุติว่า rhythm เนี่ยผมอัด rhythm line เดียวเหมือนกันเลยนะแต่ผมใช้กีตาร์2ตัว
อืม อืม
ซึ่งตัวหนึ่งปรับ sound หนึ่งอีกตัวหนึ่งปรับอีก sound หนึ่ง
อืม
และชดเชยกันสมมุติว่าผมเอาอยากได้
อืม
rhythm หลักเป็น Gibson
ครับ
ผมก็อัดเข้าไปเลยเลือกเสียงให้ดีเลย
อืม
จัดให้เพราะเลยปึ้งอัดเข้าไปเสร็จปุ๊บผมเอา Fender มาอีกตัวหนึ่ง
อืม
แล้วใช้ตู้หนึ่งใช้ตู้เล็กลง
อืม
แล้วปรับแตกแค่แบบ crunch crunch แต่เล่นเหมือนกันเลยนะพี่วิธีเล่นคือเหมือนกันเลย position
อืม อืม แล้ว mix ซ้อนกันไหมหรือ mix แยก
อ่ะ mix มาซ้อนกันเลย
อ๋อ
ซ้อนกันแล้วเอาบางอย่างจาก Fender มาแล้วเอาบางอย่างจาก Gibson มาแล้วบี้มันเข้าไป
ครับ EQ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เป็นวิธีนะครับต้องจำเสียงมันให้ได้ก่อน
อ่า อ่านะครับ
มีอีกไหมครับ
เพราะเดี๋ยวนะ
ผมมีเอาไหม
อ่า
อยากถามพี่พลพี่นอครับจำเป็นไหมต้องแต่งทำนองก่อนถึงจะแต่งคำร้องได้
จริงๆแล้ว ไม่ได้จำเป็นในความรู้สึกผมนะจริงๆคำร้องมาก่อนก็ได้เขียนเรียงความก่อนก็ได้
อืม อืม
ถ้าเรียงความแล้วมันแบบมันลงประโยคหมดอ่ะเหมือนเรียงกลอน8อ่ะ
อืม
เอามาใส่ในเพลงยังไงก็ลง
อืม
ถ้าเรียงกลอน8ลงคำนะ
มีคล้องจองมีอะไรเรียบร้อยแล้วดนตรีมาทีหลังก็ได้
อ่า ได้เหมือนกันเขียนเรียงความก่อนก็ได้หรือทำนองมาก่อนก็เป็นเรื่องที่หลายๆวงก็นิยมใช้
ไม่มีบอกว่าจะต้องทำยังไงนะมันทำได้หมดบางเพลงก็เริ่มจากกลองก่อนก็มีเริ่มจากจังหวะก่อนเริ่มจากลายคีย์บอร์ดก่อนมันแล้วแต่น้องถนัดเครื่องดนตรีอะไรมากกว่ากัน
อืม เออใช่ บางเพลงเริ่มจากเบสก่อนนะพี่
ใช่
อย่างพวกฝั่งพวกที่เป็นฟังก์พวกฟิวชั่นอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นน่ะโอ้โหตัวดีเลยอ่ะ
อืมเพลงพวกแดนซ์พวกอะไรเนี้ย พวกแดนซ์พวกเพลงดิสโก้เนี่ยหลายเพลงเริ่มจาก groove เบสก่อนด้วยซ้ำอืม
ตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงเนี่ยมาเลยโหนะ
ใช่
มันฟังแล้วมันใช่ไง
อืมอืม
นะ แล้วแต่ feel นะครับ
เคาะอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เคาะ
ตอบไม่ถึงไหนเลยคอยแก
เคาะ ควงตลอด
โหแล้วน้องๆทางบ้านเขาจะยังไงเนี่ยคือจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากเลิกเร็วไง
เราอยากตอบเยอะๆนะครับแต่คนนี้ครับคนนี้ที่
อยากตอบพี่เยอะ เนี่ยคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็
ชื่อป่านนะเขาบอกว่าพอละโอเคโอเค
ไม่รู้มันอยากควงก็ไป RCA ดิ
<laughs> โอเค
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี